แมนอยู่
ถึงผมจะเกิดอยู่มหาสารคาม
แต่จังได้กะซาม
เฮาก็ยังอยากมีโมเมนต์นอนโทงแหมวันนี้จะพาไปสุพรรณบุรี สำเนียงแบบมิสแกรนด์รอบแฟนโหวตที่พักเนี่ย save ไว้ในเฟซนานแล้วสิริบอกเลี้ยวขวา ขับเข้ามาก็คือไงกุบ
มันแมนบ่ล่ะ Google เจ้า อะไรป้องใดละหญิง
เออสรุปมันถึงจริงๆเช็คอินที่ล็อบบี้ก่อน มันกสิออก feel บ้านสวนพ่อใหญ่สอนหลังเกษียณร่มรื่นมากมีศาลา
ปะโถมีหอดปลาบอนน้ำ
และตามธรรมเนียมนะครับ นี่คือวิลล่าทัวร์หลังของเราชื่อว่าบ้านต้นดิน อยู่ใน Farmstay ที่มีชื่อว่าบ้านปายดิน เราจองในเพจนาง 2,000 บาทได้ 2 คนรวมอาหารเช้า
อันศาลาใหญ่ๆป่านหน่วยเลือกตั้งอบตนี่
ขอบอกว่าเฉพาะของห้องเรานะครับไม่ใช่ส่วนกลาง
เอาอย่าไปหาจอบห้องข้างๆ
เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มโซนสันทนาการต่อไปจะเป็นตัวบ้านละ
เหยียบคิด ดังแสกว่าสัน
ทำเลตั้งอ่างคือดีมากสูงเหมือนรู้ชะตากรรมว่าจะถูกนำมาอัพไอจี
แอปว่าชีวิตดีมีมิจฉาชีพโทรหาทุกวันเพราะมันคิดว่ากูรวย
เฮ้ยเตียงใหญ่ใช้ได้
เอาขึ้นฮอดพระวัดป่าเถอะบาด
โคมไฟรักโลกหนึ่ง
อันที่แรกนึกว่ามันสิเป็นคือเถียงหน้าหน่อย
ปรากฏอุปกรณ์ใช้สอยเยอะมาก
ตู้เย็นมาตรฐานร้านคาเฟ่
แต่ข้างในยังโบเบนะครับคงต้องหาโซดามาใส่
มีแอร์ให้
จากนั้นเดินออกไป ผมภูมิใจนำเสนอ ห้องน้ำ
โอ้กูสะอ่อนวิวห้องน้ำโคตรดี
รู้สึกเหมือนได้ขี้แบบออร์แกนิกเกือบลืมทดสอบความแรงน้ำ
อันมันก็งามอยู่ดอกสูแต่ถูสบู่มันสิล้างออกบ่ละยิงยานมันขั้นคิงแหม
เดี๋ยวพาไปดูโซนศาลาบ้างโอ้ยคาจะถ่ายรูปสรุปลืมเอากระเป๋าเข้า
เห็นเปลไกวๆนี่ไม่ใช่พลังงานผีนะครับพอดีผมไปผลักมันเอาไว้
หมาทุ่งนาหมาทุ่งนาและวัตถุดิบมื้อเย็นนี้คือไก่นะครับเอาไม่ใช่เอาน้องเดินหนียานกุฏิมุมคำนวณนี่คราวนี้มาในรูปแบบเปล
ชิงช้ารองรับน้ำหนักดีมาก
เศร้าเศร้าเศร้าคนสูสิฮะ
หิวเข่าก็มีเมนูให้เอานันเดมาแล้วมาแล้วมักความเดลิเวอรี่แม่
ขอบคุณครับ จริงๆเขามีหมูกระทะด้วยนะเราไม่ได้สั่ง
เพราะมีแต่ลาบแต่อ่อมอยู่ในภวังค์ตลอดเวลา
และพอได้มิกเซอร์มาเราก็ต้องหา
แดกแล้วห่วย
ยังมาท่านเดเมิร์ดแก้วฟ้าร้องสนั่น
ว่ามันจะลืมแก่บนพระท่านใจเดบา
ได้มายืนลี้กินอยู่ในห้องปานบาลับ
มีเสียงกุกกักพบสุนัขมาเก็บตกลาบงัวเหลือหนึ่งอัตรา
ผมได้ข้อเสียที่นี่แล้วแหละ
คือผ้าม่านผืนมันบังได้ไม่หมดเว้ย
ดังนั้นถ้าพาแฟนมา ต้องมั่นใจว่าท่วงท่าและ performance เราดีเผื่อมีคนสิ่งแต่น้อยดูนะครับ
อ่ะล้อเล่น
ตอนเช้าจงตั้งนาฬิกาปลุกลุกขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเด้อห้ามลืม
หน้าห้องเนี่ยคือทิศตะวันออกเป๊ะพอดี
จังหวะนี้เราจึงทำการชีวิตป๊อปอุตส่าห์หอบผงทำฟองมาป่วนเดสีคือไข่หอยเชอรี่แต่สูเบิง
เนี่ยจะบอกให้ ถ้ามาช่วงเดือนมิถุนาต้นเข่าต้นหญ้ามันกสิมาในเวอร์ชัน
ทรงผมพอใหญ่สมพงถุงหมาหลงจักหน่อย ขึ้นกระปิดกระปอยรอคอยมรสุมตะวันออก
แต่ถ้ามาช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยข้าวมันก็จะเริ่มงอกขึ้นมาแล้วดิ
ดังนั้นที่แบบนี้มันต้องเที่ยวหน้าฝนเว้ยหันมาอีกทีฟองขึ้นแบบแทบไม่ต้องตีเลยอะจริงจัง feeling ความปังนำเสนอผ่านบทเพลงได้ประมาณนี้ เอ้าเริ่ม พอก่อนเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ราคานี้เนี่ยรวมอาหารเช้าด้วยนะ แต่เราไม่ได้กินแหมเป็นสีไม่หิวจังเลยบุ๊เจ้าของที่พักให้กล้วยมาหนึ่งหวี บอกว่าให้เอาไปให้ควายอยู่ตรงนู้น พบคุณสมศรีกำลังเล็มหญ้าแบบบุฟเฟ่หนึ่งอัตรา ราคานี้รวมของหวานประเภทผลไม้แล้ว
ทางนี้ก็เช็คเอาแล้วก็สิหาเซินต่อตัว
ช่วงนี้คือดินพอกหางหมูมากตัดคลิปไม่ทัน
จังใดก็สิรีบปั้นให้เด้อบายบายด้วยน้องไก่ของบ้านใดก็บ่ฮู้แต่ดูเป็นตะเนื้อแน่นเนาะ
ฮัลโหลเลน
วิว